ผมตุ๊กตุ๊กชาลอนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเอ่อ rest stop จุดพักรถ เอ่อทางหลวงหนึ่งหนึ่งสามนะครับเนินหินตัด นะฮะบรรยากาศนะครับเส้นทางระหว่างชนแดน จะไปเขาทราย นะครับ มีภารกิจจะไปตีกอล์ฟนะฮะก็เลย นะโอเคนะครับบรรยากาศนะฮะ ก็ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่นี้นะฮะรู้สึกว่าไม่ไหว <laughs> จุด แวะพักได้นะครับโอเคครับ ชนแดนที่จะไป เขาทราย นะครับ อพอผ่านดงขุยมานะฮะประมาณสักสองกิโลนะครับเราก็จะพบ เขาเรียกว่า rest stop จุดพักรถ นะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ช่วยให้ท่านที่ขับรถทางไกลนั้นได้ พักผ่อนอิริยาบถนะครับ อาจจะเมื่อยล้าหรืออยากจะเข้าห้องน้ำนะฮะก็สามารถที่จะ แวะที่บริเวณ